ติดนะครับผมนี่มาถึงลูกเล็กแล้วนะครับ ใช่ติดอยู่แล้วนี่ขึ้นโฟงเลยนี่ลูกนี่ก็มี ลูกลอยเยื่อหมดเลยนะ งั้น
เนี่ย โม่
สวัสดีครับผมพบกับจงวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูไซดักปลานะครับผม น้ำไหลหกลังๆ น้ำขึ้นมากเลยนะครับผม ฝนตก2 วันเลย ช่วงนี้ตอนเย็นๆก็มีฝนตกหนักอยู่2 วันแล้วนะครับผมใส่ที่ดักตั้งไว้เล็กตอนน้ำแห้งนะครับ น้ำมากแล้วก็มาดูกันนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่ตัว ติดนะครับผมนี่มาถึงลูกเล็กแล้วนะครับ ใช่ติดอยู่แล้วนี่ขึ้นโฟงเลยนี่ลูกนี่ก็มี ฝนตกหนักนะครับผมนี่อู้เลย นี่เลยปลาเดี๋ยวไปต่างกลางนี่จะลุยนี่ อุ้ยไล่ตัวนะครับลูกนี่ นี่เลยลูกนี่คน กี่ตัวไม่รู้ ตรงตัว ปลาดุกนะครับผม ปลาดุกตรงตัว นู่นเลยลูกนู่นนะครับ เลยนู่น นี่นะก้นตกนักไล่ตัวเลยนะครับผม นี่เตะไงดีหน้าโต๊ะลุย ไล่ตัวนะครับผมนี่ นี่ตังดุกตังโจร ไล่ตัวได้เป็นมือแล้วลูกนี่ ฝนตกนักได้พูดงาน ได้เลย
ดูแต่ว่าไม่รู้ถูกไหม
<laughs> หน่อยเนี่ย
มันดังบักดักปลาขึ้นเป็นปลาลงเป็น นี่ปลามันขึ้น
มันอันนี้ปลาขึ้นตามน้ำ นี่เลยที่ปนไปไล่ตัวเลยนะวะ รวมมันได้มาเล่ไล่วัน เดี๋ยวกงผมก็ลงไปเล่แต่เดี๋ยวตรงน้ำด้วยนะ
จับเอา
แล้วตีกันนะ รอบหน่อยเล็กแต่ไม่รู้ตีได้ไหม
จับจอด
แต่ว่าได้เอาตัวปลูกง่ายมาตีตีเดียวเลย ปลาดุก
เชื่อใจ
<laughs> จับยากปลาดุก นี่ก็เป็นปลา โก้งเกรยร่องลูกนะครับผมนี่ได้ลุยเลย ได้เป็นมือตรงมือเลย
เดี๋ยวนี่อะไร
หน่วยนี้กระโตกครับนี่รอยดินอยู่ อุ้ย มีตัวนะครับผม
ไม่ต้องที่นี่เลยนะ
ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ ฮะ
อยู่นู่น
ปลา
ดู
โอ้นัวลอยปลาโป่งอยู่ น่าว่าลอยเล็กว่า ลอยเยื่อหมดเลยนะ งั้น
อะไรอ่ะ ผมโม่
อุ้ย อุ้ยลอยปลาโม่มันเต้า เต้าตั้มเนาะปลาโม่ตัวนั้น เลยนะไอ้ยะ เต่ากว่ามือตัวเดียว เต่ากว่ามือตัวเดียวปลาโม่ <laughs> ใหญ่จริงตัวนั้น ไม่ได้ป่าโล่นมาเที่ยวไตรัว เต่าตั้มตัวนั้น <laughs> ปลาโม่ เลยใหญ่จริงนะครับผม เอากว่ามือจริงตัวนี้เลย ปลาโม่ธรรมชาติ เต่ากว่ามือตัวเดียว
ดักปลาขึ้นเรา
มัน
ดักกันไปนู้นไปนู้น หันไปนะหันไปนู้น
ฮะ ไปดูกัน <laughs> แต่ว่าได้เอาหน่วยในเรือมากัน นั่นไงปลาเดขึ้นนู่นไป
ขึ้นนะ ขึ้นไปนู้น
ขึ้นไปนู่นไป ปลาขึ้นตามน้ำนะครับผมน้ำไม่ขึ้นไปหวังก็ยังนะ เลย หน่วยนู่อยู่เปลกๆเหมือน เหยื่อลวง
เมือกจังเลยนี่เลย
<laughs> มัน ปลาโมนใหญ่จัง ตัวนี้ไม่ใหญ่แต่ได้นู่ตัวนู้นใหญ่ งานในตัวนี้เต้า <laughs> เต่าปลาโม่เลี้ยงเลย ใหญ่จริงตัวนี้จัด ใหญ่ <laughs> เต่าขวามือ <laughs> เหมือนกระโตกนะครับผม ถูกปลากันไม่รู้ปลาเลย ฮะ ไปได้แล้ว เล็กเดียวนี่ปลาดิ้นอยู่ ใส่รัวไหมเหรอจ๊ะ หลายก้องลาว เล็กเดียวนี่ปลาโดดชนไซอยู่นะครับผม ไปแต่แล้วตกลง เนี่ย ไซตั้งไว้แห้งแล้วนะครับผม น้ำมานิดเดียวแล้ว ถึงนี่ฝนตกหนัก เนี่ยเหตุผลที่ว่าก็ตั้งไซไว้แห้งๆ นะ ดักไซแห้งก็อยาก เวลาฝนตกหนักก็ถูกหรอยแบบเนี้ย แต่ว่าโกเตี้ยก็หนูกัดไซ หนูกัดได้หลายลูกนะครับ น่าจะแอกนะครับผม หรือว่าไปตางาไม่รู้ นี่ดักไว้โตแล้วนะครับผม เผื่อฝนตกแล้ววันเย็น นี่เลย ทางน้ำไหล น้ำไหลเชี่ยวเลย นี่แห้ง ไม่มีน้ำสักหยดเลยนะครับ เบอร์นี้ น้ำแห้งหมดเลย นี่น้ำฝนตก 2 วันนะครับ แลเสร็จแล้วก็ดักตั้งไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวไปแลลูกอื่นกันต่อนะครับผม ยังสองลูกเลย รอยปลาติดนะครับผม แต่ว่ารูไอ้เต้ารอยไม่รอยเลย ไซขาดหมดนะครับผม ดักไซแห้งไว้แบบนี้ รอยปลาติด มันรูหลายรู <laughs> สาม สองสามรู ฮะ หน่วยเนี่ย เปลี่ยนลูกใหม่นะครับ นี่ลูกนี้ขาดมากเกิน นี่ลูกนี้ก็น่าจะมีตัวนะครับ เห็นขึ้นฟอง แต่ไม่รู้ไซขาดแล้วไหม ตัวหนึ่งนะครับ ปลาช่อน เห็นขึ้นฟองจัง ไม่รู้ไซขาดมั่งไหม เดี๋ยวตัวได้ต่อยหลังเลย ด้วยเลย ลูกนี้ มัน ได้ตัวหนึ่ง นี่ลูกสุดท้ายนะครับผมนี่ แต่ว่าลูกสุดท้ายไซไม่ได้ดักนะครับผมนี่ ไซอยู่แบบนี้ ตอนนี้ก็ดูไซดักปลาหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับ ว่าทั้งหมดจะได้กี่ตัวนะครับผม นี่ก็เป็นปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับ ไซดักปลาแค่เจ็ดลูกก็ได้เป็นมือสองมือแล้วนะครับผม ฝนตกหนักนะครับผม ดักไซตั้งไว้แห้งๆ นะครับ เพื่อรอฝนตกหนักก็ได้ผลนะครับผม แต่ว่าเสียอีกหนึ่งหนูกัดไซนะครับ ไซดักปลาเจ็ดลูก หนูกัดไปสี่ลูกนะครับผม ถ้าหนูไม่กัดก็ได้เยอะกว่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม